เหตุการณ์ความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาแม้ว่าจะนำมาซึ่งการสูญเสียการบาดเจ็บและความเสียหายกับประชาชนแต่อย่างน้อยที่สุดคุณูปการอย่างหนึ่งเกิดขึ้นกับประเทศไทยชัดเจนที่สุดครับรวมใจกันเป็นหนึ่งรอบนี้ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเลยพี่วี
โอ้โหชาตินิยมเบ่งบานนะ
ใช่
ก่อนที่จะลงลึกว่าชาตินิยมเบ่งบานได้ไงล่าสุดเนี่ยล่าสุดสุดเลยเนี่ย
อ่า ครับ
ฝั่งไทยจับกุมทหารกัมพูชาไว้สิบแปดนาย
มาที่
ที่ตอนที่เขายึดเข้าไปยึดซัมเต
อ่า
สิบแปดนายนี้ล่าสุดนะ
สิบแปดนายก่อนหน้านี้โน่นที่ตราดก็ยึดทหารกัมพูชาเข้ามาในประเทศไทยปฏิบัติตัวเป็นสายลับด้านการข่าวเหมือนกัน
ครับ ครับ เออนี่ฮะจับกุมทหารกัมพูชาไว้สิบแปดนายดูเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะ
อ่า ทำไม
ครับ
ประเทศไทยซึ่งก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าความแตกแยกความคิดทางการเมืองนำมาซึ่งปัญหาไม่เคยลงรอยกันเลยแต่รอบนี้ บรรยากาศแบบนี้หาดูยากครับ
โอ้แต่ว่า
พี่วีดูนี่ดิ
โอ้นี่ตั้งตั้งตั้งเมืองเลยเหรอขึ้น
ดูนี่เนี่ย
ขึ้นเมืองเมืองเลยเหรอ
เห็นแล้วขนลุก
เออนี่นะ
ดูปรากฏการณ์ในแต่ละพื้นที่นะพี่วี
ภาพใครถ่ายเนี่ย ต้องขออนุญาตใช้ภาพนี่สุวรรณภูมิ
นี่ สุวรรณภูมิ
และมีหลายที่นะนี่ไอคอนสยาม
พี่วีดี นี่ไอคอนสยาม
นี่สุวรรณภูมิเนี่ยป้ายโอ้นี่เยอะอีกหลายที่นะครับอีกหลายที่เอามาไม่หมด
มันบ่งบอกว่าคนไทยทุกคน
ครับ
รักประเทศไทยครับ
ฮะ
และความรักชาตินี่แหละครับกำลังกลายเป็นจุดเปลี่ยนหลังจากนี้ไปในเรื่อง ทิศทางและคติในทางการเมืองครับพี่วี
ผลกระทบนะเอฟเฟกต์ไทยกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าสาย
อ่า ครับ
สายอนุรักษ์นิยมเนี่ย
อ่า
ฟื้นขึ้นแล้วเริ่มเชิดหน้าชูตาแล้ว อนุรักษ์นิยม
ตั้ง ตั้งรับมานับตั้งแต่ลุงตู่ถอยร่นไม่เป็นขบวนครับ ตอนนี้ ขึ้นมาเลยครับ
เสรีนิยมล่ะ
เสรีนิยมตกต่ำนี่วานเมื่อวานซืนเนี่ย
อะไรนี่ไอ้สสชลบุรีอะไรนะ
สสชลบุรีสหัสชื่ออะไรนะ
สาธวัฒน์นะ
เออ
โอ้นี่ไปวิจารณ์ทหารเหรอโอ้โหนี่ต้องออกไปขอโทษนะ
ทีเดียวนะ ทัวร์ถล่มยับเลยครับ
โอ้โหนี่โอ้โหนี่เห็นยังบอกแล้วว่าตอนนี้
อืม กลับไม่ทันครับ
อนุรักษ์นิยมเนี่ย
เอางี้ตอนนี้
อ้าว เอฟเฟกต์อะไรบ้างครับ
ในแง่ของความเสียสละของทหารหาร
เออ
ทุกคนที่เป็นคนไทย เชิดชูครับคนที่สูญเสียชีวิตเขาคือวีรบุรุษของคนไทยทันทีครับ
เกิด ปรากฏการณ์สามอย่าง
อืม
หลังจากความขัดแย้งไทยกัมพูชาอันแรกเลย ความนิยมในทหารเนี่ยพุ่ง
เพิ่มมากเลย
คำว่ามีเราไม่มีลุงก็จะเสียงเบาขึ้น
ถูก
หรือว่าไม่มีเราหรือว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ยจะเบาขึ้นถ้าจะพูด
โอ้ ตกขอบเลย
ตอน ตอนปีหกหกนะพรรคก้าวไกลเคลื่อนไหว
อ่า
ปฏิรูปกองทัพมีทหารไว้ทำไมเนี่ย
อ่า
คนฟังเยอะ
พี่
น่าสนใจ
พี่วีถึงตอนนี้นะในการมาที่การงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ครับ
สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า ที่พิจารณากันเนี่ย
จะหลุยไหม
สมัยเดิมเนี่ยงบทหารตัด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 
ตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้งบทหารเห็นแล้วว่าถ้าเราไม่มี อาวุธยุทโธปกรณ์ เราจะรักษาดินแดนไม่ได้ครับการเมืองรักษาไม่ได้ครับ
นี่คือ นี่คือปรากฏการณ์ส่วนจะใช่ไม่ใช่วิเคราะห์กันต่อไปว่ายังไงนะความนิยมทหารพุ่ง
อ่ะ
ความนิยมในนักการเมืองเนี่ยลดลงฮะ ตรงกันข้าม
ตรงกันข้ามผกผันไปทิศทางตรงข้ามเลย
เพราะเป็นจังหวะส่วนหนึ่งแล้วเนี่ย เป็นจังหวะที่การเมืองของเราเนี่ยอ่อนแอด้วยต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่การเมืองของเราอ่อนแอและความเป็นผู้นำไม่ชัดเจนเนื่องจากว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่
ถูก ถูกพักการทำหน้าทำหน้าที่
มันมีช่องว่างเยอะเพราะความนิยมในนักการเมืองลดลงอย่างเห็นได้ชัด
ขีดความสามารถและศักยภาพของตัวแทน
ครับ
ประชาชนที่เลือกไปเนี่ยไปทำหน้าที่ฝ่ายบริหารเนี่ยในยามภาวะวิกฤตที่จะนำพาประเทศเนี่ย
ครับ
อันนี้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นและศรัทธาแต่เชื่อมั่นในทหารแน่นปึ๊กเลย
ความนิยม ความนิยมในทหารพุ่ง
อืม
ความนิยมในนักการเมืองลดลง
ลดลง
ผลล่ะต้องการผู้นำแบบไหนก็มีเสียงเรียกร้องผู้นำแบบที่ผู้นำเข้มแข็ง
ใช่
ผู้นำต้องเข้มแข็ง
เด็ดขาด
นี่ ต่อไปเนี่ยก็ต้องการผู้นำแบบนี้
และ พึ่งได้เขาก็ต้องการแบบนี้แหละครับ
ครับ
นี่คือเอฟเฟกต์ในเรื่องของ จากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาและนำมาซึ่งชาตินิยมและอนุรักษ์นิยมฟื้นตัวเลย
ครับ
แล้วการเมืองล่ะจะปรับทิศปรับทางของตัวเองอย่างไร
เขาบอกว่าตอนนี้ทุกพรรคการเมืองเริ่มคิดแล้วว่าถ้าเลือกตั้งวันนี้หรือว่าเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
อ่า
จะปรับทิศจากเทรนด์จากทิศทางแบบนี้ยังไงนะต้องบอกว่าการเมืองปัจจุบันมีสามขั้วนะฮะ
อ่า
ขั้วที่ถูกเรียกตัวเองแล้วยอมรับอย่างเชิดหน้าชูตาเนี่ย
ว่า ฝ่าย
conservative เนี่ยอนุรักษ์นิยมเนี่ยมีใครบ้างนี่เลยตามนี้เลย
อนุรักษ์นิยม ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐกล้าธรรมพรรค ชาติไทยพัฒนาครับ
เออนี่ก็ยอมรับ
นี่ฝั่งนี้เลย
ขั้วเสรีนิยมเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าชัดเจนยืนหนึ่งเลยก็คือตั้งแต่ก้าวไกลตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลและ
อ่า
พรรคประชาชนก็ยังยืนแนวทางนี้อยู่
ถูก
นะฮะ ส่วนพรรคที่ยังลูกผสมจะให้เรียกว่าอนุรักษ์นิยมเขาก็ไม่ยอมรับ
อ่า
อย่างเพื่อไทยกับประชาชาตินี่เรียกลูกผสมเพื่อไทยพยายามบอกตัวเองเป็นพรรคปฏิรูปไม่ใช่พรรคอนุรักษ์นิยม
ครับ อ่า
ก็ยังเป็นลูกผสมอยู่
ลูกผสมอยู่
ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยตอนอยู่เป็นฝ่ายค้านตอนอยู่กับ ส้มเนี่ยออกไปทางเสรีนิยมแต่พอกระโดดข้ามขั้วปั๊บเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์อุดมการณ์ทางการเมืองไม่ชัดเจน
อืม ตอนนี้เพื่อไทยก็ต้องไปขบคิดครับ
ครับ
พรรคประชาชนก็ต้องขบคิดตอนนี้เราเห็นบทบาทของพรรคประชาชนไหม
ครับ
ในบริบทที่เกิดขึ้น เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้
ครับ
ในขณะที่พรรคเพื่อไทยตอนนี้ถามว่ากระแสนิยมพรรคเป็นยังไงตอนนี้ตกต่ำ
เหตุผลก็คือว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ใช่ไม่ใช่แต่ถูกโยงระหว่างตระกูลชินกับตระกูลฮุน
มันกลายเป็นวาทกรรมศึกสองตระกูลครับแต่คนไทยรับกรรมซึ่งไม่ใช่ความเป็นจริงทั้งหมด
ครับ ครับ อ่ะคลิปเสียงตอกลิ่ม
คลิป ตอกลิม
คุณทักษิณและแพทองธารนายกโดนชาว
โดนชาวบ้านโดนกระแสลุกไล่
ฐานเสียงอีสานเริ่มมีปัญหานี่นี่ของ
นี่สถานการณ์ของเพื่อไทย
ของเพื่อไทยนะครับ
สถานการณ์อีกฝั่งหนึ่งพรรคประชาชน
ประชาชน
โดนตอกย้ำทหารมีไว้ทำไมเห็นหรือยัง
<laughs> ย้อนสอน
ถามดูทหารมีไว้ทำไมพวกคุณทำอะไรในภาวะประเทศเกิดวิกฤต
โดนย้อนสอนนโยบายตัดงบทหาร
เห็นไหมล่ะพี่วีอ่ะ
อ่านี่นะ โดนย้อนสอนนโยบายยกเลิกเกณฑ์ทหาร
เอางี้นะถึงตอนนี้นะถ้าพรรคประชาชนเดินหน้าหนึ่งเลิกการเกณฑ์ทหารสองให้รับสมัครทหารสามตัดงบทหารผมรับรองนะครับ
ตัดงบ
กระแสลดลงทันทีครับ
ไอ้นั้นคือเพื่อไทยกับประชาชน
อ่า
แดงกับส้ม
ครับ
มาดูพรรคร่วมอื่นๆ
นี่พรรคร่วมอื่นๆพรรคที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยเนี่ยมันยัง
คะแนนนิยมก็ไม่ดีกันนะ
action เก็บแต้มไม่ได้
ไม่ต่ำไม่ต่ำ
ดูที่เก็บแต้มได้เก็บแต้มได้ที่เดียวคือพรรคชาติไทยพัฒนาที่พ่อท็อปวราวุธ
โอ้นี่ นี่
ออกมาทีเดียวครับ
นั่นแหละนั่นแหละคือควรเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ
ถูก
ใช่ไหม
บริบทเดียวครับเปรี้ยงเดียวครับ
ครับ
พรรคกล้าธรรมที่ออกมายืนยันยืนหยัดไอ้นี่ได้รับการยอมรับ แต่พรรคที่นิ่งเงียบในภาวะสงคราม
นี่
ภาวะวิกฤตจากความขัดแย้ง ไม่ได้ใจประชาชน
โอกาสพรรคใหม่ในสถานการณ์ชาตินิยมเนี่ยอะไรบ้างก็ต้องหาจุดกึ่งกลางระหว่างอนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยม
อืม อ่า
เนี่ยหัวใจสำคัญคือจุดกึ่งกลางยังไง
ใช่
นำเสนอนโยบายใหม่เก็บแต้มสองขั้ว
อ่า
ประชาชนอยากลองของใหม่ต้องบอกว่าหลังการเลือกการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยประชาชนอยากลองของใหม่ก็เป็นโอกาสของพรรคใหม่
ต้องคิดแล้วล่ะครับ ใช่
ที่จะเกิดขึ้น
และประชาชนต้องการอะไรผู้นำที่มีความเด็ดขาดกล้าหาญกล้าตัดสินใจ และกล้าลงมือทำครับ
หัวใจของชาติอุดมการณ์ความคิดแบบชาตินิยมไม่ได้ผิดฮะแต่อย่าเป็นการคลั่งชาติเนชั่นอินไซต์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ